เฮ็ดหยังกันเนี่ยจ้ะ
กระเจี๊ยบจ้ะกระเจี๊ยบแดง
อีหยังคือเสียบไม้เป็นปิ้งไก่จังสิ
นี่วิธีการเสียบแล้วนะเอาเม็ดมันออก
อ๋อ เป็นวิธีการแกะเม็ดออกนะคะ
นี่วิธีตัด ตอนแรกตัดเกี่ยวมาจากต้น
เออ
แล้วนี่วิธีตัดนะเราต้องตัดออกพอตัดออกเสร็จมันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็มาเอากระทุ้งเม็ดออกนี่นะ
ว่าคือดีแท้จ้ะ
แล้วพอเสร็จแล้วเราก็ไปตากแดด
ไหนขอดูไม้หน่อย
อ่า
อันนี้นะคะ ไม้มันก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ
ไม้น้ำแหลม
โอ้อันนี้ต้องสั่งทำพิเศษหรือยังไงนี่
มันมีโดยเฉพาะ
เออ มันต้องใช้ไม้แบบนี้เอาเม็ดออกวูง่ายมากเลย
ปลอดสารพิษหน่วยละบาท
แอบปลอดสารสันวา
น้ำกับบ่หด
น้ำกับบ่หดมันก็เป็นดอก
ต้องเสียค่าปุ๋ยไม่ต้องฉีดยา
เออ
หว่านทิ้งเฉยๆ
เออ
ถึงเวลาก็เก็บเกี่ยว
เออหวานทิ้งเฉยๆก็ได้กินเนาะ
หว่านทิ้งเฉยๆก็ได้กินบ่เคยถามซื้อว่าซื้อจังได พูดแต่ว่ากระเจี๊ยบ
พี่น้องดอกใหญ่อีหลีจ้ะเนี่ย
นี่คือ
เนี่ยดูดิ
ไปเอาพันธุ์มาจากลพบุรี
อ๋อพันธุ์นี้เอามาจากลพบุรี
เพื่อเศรษฐกิจของลพบุรี
อ๋อ มันเป็นเพื่อเศรษฐกิจของลพบุรี
เขาจะส่งออกต่างประเทศ
โอ้ส่งออกต่างประเทศ
ไปทำไวน์ไปทำสี
ไวน์คือพอเราเอาเม็ดออกแบบนี้แล้วเราก็ไปตากแห้ง แห้งนี้เราต้องตากขนาดไหนอะแห้งแบบกรอบเลยไหมนี่ยังไง
ไม่ถึงกับขนาดกรอบ
แดดเดียวก็ได้มั้ง
ไม่ได้ไม่ได้
กี่แดด
กี่แดดตุ้ย
มันเป็นปลาสลิดเนาะมันแดดเดียว
<laughs>
เป็นอาทิตย์บุญนะ
ตากเป็นปลาสลิดเลย
4-5 วัน
4-5 วันพอแห้งแล้วเก็บแล้วทีนี้เราไปขายเขาส่งกิโลเท่าไหร่คะ
ขายถ้าราคาขั้นต่ำ80 90
โอ้โห
ถ้าราคาดีก็150
ป๊าดปานนั่นดีเนี่ยพี่น้อง สะออน
แล้วแต่ปี
เด็ก
ขายเอาของคือพอขาดว่า
เออ
เอามาขายน้ำลานย่อย250
เออ
25 บาท
เอ้ยเนาะ
กระเจี๊ยบแห้งเด้
เออ
นะ
ขันมีหมองบา
2 บาท
28
โอ้โหงามอีหลีจ้ะพี่น้องดอกบางใหญ่นึงเม็ดนี่เขาเอาไปปลูกต่อได้แมันบ่จ้ะ
อายุ
คือเอาอันนี้ไปตากแห้งเลยใช่ไหม
พอมันแห้งมันก็จะแตกออกเอง
พอมันแห้งมันก็จะแตกออกเอง อ๋อ นี่ยังไม่แห้ง
เพ่เพ่
เดี๋ยวตามไปดูที่ไร่กันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเกี่ยวกระเจี๊ยบกันค่ะ กระเจี๊ยบแดงมีสรรพคุณทางยาเยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลดไขมันในเลือด ลดความดัน เบาหวาน โรคหัวใจ โลหิตจาง เส้นเลือดตีบ ลดความเหนียวข้นของเลือด ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดี แก้กระหาย แก้ร้อนใน ป้องกันหวัด ลดไข้ แก้ไอ เป็นยาระบาย เป็นยาลดน้ำหนัก ป้องกันโรคมะเร็ง และยังช่วยรักษานิ่วในกระเพาะปัสสาวะได้ด้วยค่ะ ได้รู้จักสรรพคุณทางยาดีๆของกระเจี๊ยบกันแล้ว หนาวนี้ก็อย่าลืมหาน้ำกระเจี๊ยบร้อนๆดื่มสักแก้ว ช่วยคลายหนาวได้อีกนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ